เบิ่งพี่น้อง
ลำนี้แหละได้ที่หนึ่ง
บรรยากาศ บรรยากาศตอนสิเมือลำใดลำนี้บ่ได้ที่หนึ่งนะเออได้รางวัลซิ่งชนะเลิศ อันดับหนึ่ง ได้ที่หนึ่ง เพื่อพี่น้องฝั่งไทย
ไปติดติด
อันดับสองแม่เฮือนางแพงศรีเฮือพี่น้องบรรณพานเมืองไซบุทองแขวงสะหวันนะเขต เฮือทางฝั่งสปปลาวเฮาได้อันดับที่สองจ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอน พี่น้องบ้านเฮากำลังสิพากันหลั่งเมือ <laughs> เอ้บ่
ตอนเมื่อในวุ่นวายพี่น้อง
ตอนเมื่ออึกกระทึกขนาดเลยเจ้าก็อยากเมื่อคอยก็อยากเมื่อ
โอ้นี่พายสองมือยังยังโคตรแห้ง
โอ้ ข้าเจ้าเตรียมสิลงท่าเมื่อ สะบะเต็มคักเต็มแน่แท้อันนี้ มาจะมาใส่เต็มแท้เนาะ จะมาใส่เต็มแท้ เต็มหอดหอดเทิงหัว
เมื่อน้ำแน่ ได้ครับผมมีรถเมื่อ
<laughs> เพื่อนหิน
ส่งท่าวัดเด้
<laughs> สาวสาว ไม่ใหญ่ไปทางใดเลย
ถ่ายเอาตอนสิเมื่อก่อนถ่ายเอาหน่อยฟ้า
ไปกลับบ้านเฮาโอ้ย <laughs> ตื่นเด้
หน่อย
เป็นเอิดเติดบาทนี่ เมื่อไหร่พี่น้อง เอ้า กระเจ้าอันเต้นขึ้นเฮือนั่น ไผกระยานบ่ได้เมื่อบาทนี่เอ้า เต็มยัด พอพอพอ ใช่
ได้แหละอีแม่น่ะ
เออฮะน่ะ ยังบ่ได้เมื่ออยู่
เขาได้เมื่อเรือน้ำรถ
เมื่อน้ำรถน่ะ มันจังไว จนเข้าเจ้าอันใต้ไฟเลยพี่น้องยังบ่ได้เมื่ออยู่
ปลาบึกนะ
เลิกลาคลิปก่อนเด้อ
ยังยื่นมาให้น้องเคยอยู่
ขาเมื่อน้องตัวเมื่อน้ำ
ยื่นมาให้
จนเข้าเจ้าอันใต้ฟืนใต้ไฟ จนแปน ถากอะเข้าเจ้าเมื่อเบิดเลยผม
เมามือเดียว
เต็ม
แซ่บมือเดียว
เต็มลำเรือพี่น้องเลย
แซ่บได้เบียร์ไทย ผมด้วยหนึ่ง แซ่บแท้
เบิ่งซูเปอร์
อิ่มแล้วก็ได้อิ่มข้าว
เบิดบ้านน้องเคยพี่น้องทำไรเนาะ
ขับดีๆเด้อ
เด่นอีก
ยังไหว
ลืมเปิดแก๊ส
เมาแห้งกินเบียร์กินนี่
ไม่ไม่
ไป
โอ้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 
เสือก
เสือก
บ้านยังลูก
เสือกมันยาวลงไป
เสือก
เสือกยังแหละ
เสือกกันเสือกประจ้าค่ะ
นิดแล้ว
เสือกยังกะเจ้า
มันโคกก่อน
เสือกเงยใหญ่บ่
นี่เสือกอันนี้
เฮ้ย
ติดอะไร
ติดบะ
ยังบ่ได้
ติดเถื่อเออติดอันนี้
เดี๋ยวเคย
ไป งามมะลี มุมนี่
โอ้ยมันหลุดมันหลุดหันเขานี่นี่นี่
มียังบาทนี่
เห็นบ่นี่หางมันเข้าเอากุญแจมานำ
หางรุดหาง
หางรุด
งามเลย
ได้อยู่หาง
มันจะแน่กว่าคักบาน
ไปลองลงเมื่อเฮา สวยงามขนาดเลยพี่น้องวิว
เฮ้ยได้แหละแกนแกนแกนถอย
ได้แล้ว
อยู่เงาก็รุด
บ่บ่ออฟบริเกียวตัวนั้น
แกนถอยพี่เขายัดเข่าแล้ว
เอาลงไป เอาลงไปบริเกียวตัวนั้น
เอาลงเลย เออ
เอาลงเอาลงบริเกียวตัวนั้น
เอาลงไป
มันอยู่พี่บ่
แกนยับเป็นคืบผู้
อยู่พี่เลื่อนรุด
อันนั้นมันจะไปเกี่ยวยัง
ได้สิได้เมื่อระบาด
หางรุดหางรุด
เต็มคักเต็มแน่พี่น้องเอ้ยข้าเจ้าจะไต่ฟืนไต่ไฟแล้ว
มันสิตกอันนั้นกูได้นี่ ไปได้ลูกเอ้ยไปได้
ไปเมื่อเฮือนเมื่อซานเฮาบัดนี้
อ้าว
อยู่หางมันเขายังบ่
บ่ได้เมื่อ
แม่บ่ได้เมื่อจอย
ก็ยังว่ามัน
หันออกแล้วอยู่เขา
ก็ยังว่ามันหลุดก็ยังว่าติมันสิบ่เกี่ยวกันได้ไหน
<laughs> ไปลองลง
โอ้ยพายเมื่อเด้อบาทนี่ซอยกันพายเมื่อเฮาก็ได้ แม่นอยู่มันสิอ่อน
ยังว่าหางหลุด
ๆอ้อ
ยายถอยเขาแล้วเอาอยู่
ว่าอยู่เขา
โอ้ยบ่อยากให้เมื่อบ่เนาะ
ยังอยู่พี่ยังว่า
สะพานหมุนบ่
พายยัง เออมันดึงแห้งแล้วมันอ่อนเมียดในหมองนั่นสาวงามจนมืดพี่น้องเอ้ย
ไป พี่น้องมันของมันอะไรน่ะเนี่ยมันตัดดิมัน
ภาพมุมต่ำ <laughs> สำนักงานเทศบาลตำบลสนุมานพี่น้องจ๊ะ <laughs> ไหลลงเรื่อยๆ
ไปได้ฮอดเฮือนฮอดชาติเลย
ไปไปหอดที่ใดเนาะ
ผู้ฝั่งนี้ก็มีจ้ะเนาะ
เฮาอยากไป
กุญแจบ่ครบ
ไฟนะ
ฮอดกู
ฝั่งนี้ก็มี
มันเห็นขันมันเห็นนั่นก้านมันอยู่บ่
ตัวนั้นมันบริถอยตีโอบ
เขาคือหยากว่าหมู
เออบ่ทางเครื่องมันบริถอยพี่ตัวพี่
ตัวตัวเบิ้ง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 มันหมุนอยู่บ่ตัวหมอโยหมุนนี่นะ
สายพานน่ะสายพานมึงด้วย
เบิ้งสายพานนั่น
เครื่องขาดห้ามบ่ไปพัดขาด
ลบหน่อยลบหน่อย
เอาบัดเอาเฮือเขาดูเขาบัดเอาเฮือเขา
ไปบันนี้แล้วเลยพี่น้องเอ้ย เกิดปัญหา <laughs> เออบาบอสเราจับไว้อยู่ โอ้พี่น้องเอ้ย เมื่อลากท่ายหมู่อลีเฮานะพ่อแน่แปนเบิดเลยท่าน่ะ
น้ำออกจะบอกมันล่ะ ออก
เมื่อบ้านเฮาบัดนี้พี่น้องเอ้ย จนค่ำจนมืดโพดโพ